กิ่งฮักกานัก เก็บพริกกันค่ะ ชัว ก้มนานแรงกระโพดลังเนาะ นะคะเก็บพริกลังบานนะคะชวนเอย่านะคะ นะคะ ปวดตาอยู่เก็บพริกกับเก็บมะเขือเทศนะคะ อืม วันนี้ฝนตกนะคะ เปียก ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำเลยฝนตก โอเคนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บายมันเนาะ